สวัสดีครับผมนะฮะคลิปนี้ก็จะพามาไกด์ทางด้านการเปิด teleport ที่อยู่ทางด้านลึกของภูเขาเนี่ยครับผมคืออยู่ใต้ดินนะครับนะรวมไปถึงการเปิดประตูลับ การลดระดับน้ำและการใส่กุญแจนะครับผมและการปลดปล่อยศิลามังกร ใต้พิภพนะครับผมนะก็ทำการ warp มาแล้วก็ เดินมาแบบที่ผมเดินนะครับผมเพื่อเข้ามาทางด้านใต้ของภูเขานะฮะ และหลังจากนี้เนี่ยก็เดินตามผมไปเรื่อยเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่หนึ่งตอน puzzle นะครับ เมื่อทุกคนมาถึงจุดนี้นะครับทุกคนจะติดตรงนี้นะเพราะว่าประตูกรงเหล็กมันจะปิดใช่ไหมครับให้ทุกคนหันมาทางซ้ายคนจะมี puzzle นะครับทำการกดไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ยไอ้ศิลานี้ก่อนนะครับผมนะฮะเพื่อให้มันโดนดูดขึ้นมาเนาะแล้วทำการก๊อปใส่อีกานะครับผมนะแล้วก็ทำการดูด skill มาจากกำแพงครับผมแล้วกด E ค้างนะฮะ เพื่อวางแท่นฟ้าๆตรงนี้ไว้นะครับผมแล้วทำการเก็บอ่ากดกดตรงศิลานี้คืนนะครับ เราก็จะสามารถเก็บกล่องได้ครับผมและในกล่องนั้นมีกุญแจนะเมื่อเก็บเสร็จก็ไปเปิดประตูแล้วก็เดินตามคลิปผมต่อได้เลยนะครับผม พอเดินมาถึงจะเจอมอนแล้วก็ตีตีตุ๊บตุ๊บตับไปนะครับผมแล้วก็ทำการเดินไปตามจุดที่ผมจะพาไปนะฮะโดดลงมาแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปข้างในนะครับผมข้างในนี้จะมีทางที่ไปเก็บอ่าไพโลคูลัสนะครับผมต้องการซัดมอนให้เสร็จนะฮะหลังจากนั้นก็ไปก๊อปไดโนเสาร์น้ำข้างหน้านะแล้วก็ทำการกระโดดขึ้นไปตามคลิปผมเลยนะครับผมและหลังจากนี้จะเป็นการเดินทางยาวสักระยะหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอีกรอบหน้านะครับผม มาถึงตรงนี้นะครับผมก็ทำการเปิด teleport นะครับผมแล้วก็ทำการ กระโดดลงไปนะคุณจะเอานกมาด้วยหรือคุณจะมีไดโนเสาร์ก็แล้วแต่นะครับผมแต่ให้คุณไปตรงบริเวณที่ผมพาไปนะครับนะ ให้จะบินมาเดินมาก็แล้วแต่นะครับผมนะมาได้หมดนะครับนะในคลิปนี้ก็คือมันลดระดับน้ำไปแล้วเนาะ นะครับก็มาดูครับผมว่าจะพาไปตรงไหนนะ เมื่อเรามาถึงบริเวณนี้นะครับผมนะก็จะเห็นรูปนี้เนาะมันต้องการกุญแจนะครับผมเพื่อลดระดับน้ำนะฮะก็ให้เข้ามาตรงหอคอยทางขวามือของเรานะครับนะทำการเก็บพลังไฟใส่เข้าไปนะครับ ทำการซัดมอนนะครับผมนะแล้วมอนจะให้กุญแจเรามาครับผมจริงๆไม่ต้องซัดก็ได้นะมันตกอยู่กับพื้นอยู่นะครับผมนะตัวนี้คือผมไม่ได้สนใจเลยนะเพราะแต่เก็บได้ด้วยความบังเอิญนะครับเป็นตัวนี้แหละนะครับก็ทำการซัดมอนให้เสร็จนะหลังจากซัดมอนให้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการอ่าก๊อปตัวอีกาครับผมนะข้างๆเราเนี่ยเราทำการกด spacebar ค้างหรือกระโดดค้างนั่นเองนะครับผมเพื่อกระโดดเหยียบแท่นและหนีออกไปจากตรงหอคอยล็อกตรงนี้นะครับผม เมื่อมาถึงนะครับผมก็ทำการกดกุญแจแล้วก็ทำการหันนิดหน่อยนะด้วยการกดทิศทางนะครับผมให้รูปเหมือนกับในนี้นะฮะนะก็ทำการใส่เข้าไปเนาะให้มันรูปเหมือนๆนะครับผมเนี่ยโดยแรกจะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ แล้วทีนี้ระดับน้ำขั้นแรกมันจะลดลงนะครับผมเพื่อให้ไป ต่อในจุดต่อๆไปนะครับ เมื่อขึ้นมาถึงจุดนี้นะครับผมให้เลี้ยวอ่าเลี้ยวขวาทางเมื่อกี้นะครับนะเดี๋ยวตัวละครผมจะพาไปเนาะ นะครับ ก็เมื่อเราเข้าไปในตรงจุดที่ผมพาไปแล้วเนี่ยในชั้นล่างมันจะมีกล่องอยู่นะครับให้ทุกคนเข้าไปเก็บนะ แล้วหลังจากนั้นทุกคนอ่าเหยียบแท่น สี่เหลี่ยมที่มันมีอยู่บนหัวเราไว้นะครับผมนะเพื่อที่จะได้ปีนไปที่สูงๆนะครับนะโดยการก๊อปตัวนี้แหละอีกาเนี่ยแล้วกด spacebar หรือโดดค้างนะครับผมให้ทำการกระโดดขึ้นไปข้างบนนะฮะ เดี๋ยวคุณจะเห็นว่าลิฟต์มันขึ้นไปก่อนเราเนาะตอนนี้ผมกำลังจะโดดขึ้นแล้วก็รอลิฟต์นะครับหลังจากนั้นก็เดินไปต่อได้เลยนะครับผม ก็มาถึงจุดที่ใส่กุญแจนะครับผมนะก็ทำการปรับกุญแจนะครับผมให้คล้ายๆให้เหมือนกับลักษณะผมนะครับนะโดยอ่า หมุนเอาตาม ตามที่คุณแบบเข้าใจแล้วกันเนาะตอนนี้ผมก็เดาแล้วนะว่าผมค่อนข้างแบบปรับเยอะจนมันเอามาสอนไม่ได้นะครับนะกว่าจะดูเนี่ยก็ใช้คำว่าเดาแล้วมั่ว นั่นเลยนะครับผมนะก็คือมั่วนั่นเองนะครับนะกว่าจะถูกเนาะกว่าจะหมุนไม่ได้ขนาดนี้ก็คือหมุนมั่วนะฮะ พอมาถึงจุดนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับให้ขึ้นไปอยู่บนแท่นนะครับผมแล้วเดี๋ยวแท่นจะพาเราขึ้นไปข้างบนเองนะครับแล้วก็เดินต่ออีกสักระยะหนึ่งนะครับผม เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับผมนะเราก็จะทำการก๊อปกุญแจเอ้ยพูดผิดใส่กุญแจเนาะแต่จะมีมอนมาให้เราตีนะเมื่อเราตีเสร็จนะครับผมเราก็ใส่กุญแจต่อนะครับ ก็ทำการหันในแบบที่ผมหันเลยนะฮะเนี่ย ก็ใช้เวลา สุ่มเดานิดหน่อยนะครับผมนะเพราะว่า ผมก็กดชอบหลงทางนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ดูๆไปก่อนเนาะ เมื่อเราคุยกับศิลาเสร็จนะผมมันจะให้เราใส่ไอตัวหินหินเขียวๆสามอันเข้าไปนะครับแล้วมันจะมีโซ่ตรวนออกมาสาม ไม่ใช่สามอันสี่เยอะเยอะอยู่นะครับผมสักสี่ห้าอันได้นะครับนะหลังจากนี้จะเกิดน้ำท่วมขึ้นมานะครับผมให้เราก๊อปไดโนเสาร์น้ำนะครับเพื่อทำการกระโดดโขกกระโดดกัดในแท่นศิลานี้นะครับผมนะโดยหลังจากที่เราชนศิลาอันแรกไปน้ำจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมันจะมีฉากหนึ่งที่เปลี่ยนมุมมองของเราเนี่ยเป็นมุมมองบุคคลที่หกนะครับผมคือมันจะเป็นฟ้านะครับนะตรงนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกระโดดเข้าไปที่ปากหมา ปากมังกรนะครับผมเพื่อหลบ skill นะเพราะว่าผมหลบ ผมเอาลงมาเล่นหรือหลบเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะแสดงว่ามันน่าจะแค่รอให้เวลาเนี่ยหมดเฉยๆนะครับผมนะหลังจากนี้คุณจะเห็นเองว่ามันจะเป็นแบบอ่า มุมมองคนที่หกเนาะมุมมองคนมองฟ้านะครับผมนะก็ อ่ะไปรอบนปากมังกรแล้วก็ยืนรอจนกว่าจะหมดเวลาเนาะนะครับผม